การแสดงละครในวรรณคดี เรื่องจากพารณสีสู่สมุทรา เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
ณ ป่าใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่ แก้วหน้าม้าเดินเข้ามาชะเง้อคอมองซ้ายขวา
โอ๊ย ทำไมป่ามันกว้างอย่างนี้นะ หลงทางจนได้ แสงแดดก็ร่มรื่นเกินไป มองไม่เห็นทางออกเลย ถ้ายังหาทางออกไม่ได้ คงต้องแปลงร่างเป็นม้าแล้วควบหนีไปซะแล้ว
เงาะป่าเดินเข้ามาจากอีกทางหนึ่ง สะพายกระบอกไม้ไผ่ มองเห็นแก้วหน้าม้าก็ยิ้มกว้าง
เฮ้ย แม่นางหน้าตาแปลกประหลาด มาทำอะไรในป่านี้ล่ะ หลงทางอยู่หรือเปล่า
แก้วหน้าม้าทำท่าเชิดใส่
ใครกันที่แปลกประหลาด ฉันก็แค่เดินชมธรรมชาติ ไม่ได้หลงทางสักหน่อย แล้วท่านน่ะเป็นใคร ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ข้าคือเงาะป่า ผู้ดูแลป่าแห่งนี้ แล้วแม่นางเล่า ชื่ออะไร มาจากไหนกัน
ฉันชื่อแก้วหน้าม้า มาจากเมืองพารณสี ท่านรู้จักทางออกไปจากป่านี้ไหม
ทันใดนั้นชาวป่าวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา
แย่แล้วแย่แล้ว มีนางยักษ์ออกมาอาละวาดอีกแล้ว
โอ้โห นางยักษ์ตัวใหญ่มาก กำลังตามหาใครบางคนอยู่
วิ่งหนีกันเถอะพวกเรา ก่อนที่นางจะมาถึงที่นี่
ชาวป่าวิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว แก้วหน้าม้าตกใจ
นางยักษ์อะไรกันเนี่ย น่ากลัวจังเลย
นั่นคงเป็นนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร นางรักและหวงแหนพระอภัยมณีมาก หากใครเข้าใกล้นางก็จะโกรธแค้น
เสียงปี่อันโหยหวนดังแว่วมาแต่ไกล ทำให้ทั้งคู่หยุดฟัง
เสียงอะไรน่ะ ไพเราะจับใจจังเลย
นั่นคือเสียงปี่ของพระอภัยมณี เขามักจะมาเป่าปี่อยู่ริมทะเล
ณ ริมหาดทรายขาว พระอภัยมณีนั่งเป่าปี่อยู่บนโขดหินอย่างโดดเดี่ยว แก้วหน้าม้าเดินนำเงาะป่าเข้ามา
ว้าว นั่นไงคนเป่าปี่ หน้าตาหล่อเหลาจริงเชียว
พระอภัยมณีวางปี่ลงเมื่อเห็นทั้งสองเดินเข้ามา
สวัสดีขอรับ ท่านทั้งสองเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่รึ ข้าคือเงาะป่าผู้นี้ขอรับ ส่วนนี่คือแม่นางแก้วหน้าม้า พวกเราหลงทางมา
ทันใดนั้น สุดสาครขี่ม้านิลมังกรเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ท่านพ่อ ข้าตามหาท่านพ่อมานานแล้ว
พระอภัยมณีลุกขึ้นโอบกอดสุดสาครด้วยความดีใจ
ลูกพ่อ เจ้ามาได้อย่างไร
แก้วหน้าม้ามองสุดสาครและม้านิลมังกรด้วยความตกตะลึง
เด็กคนนี้มาจากไหนกัน แล้วม้าตัวนี้ก็แปลกประหลาดซะเหลือเกิน
ข้าคือสุสาครขอรับ และนี่คือม้านิลมังกรของข้า
ทันใดนั้น นางเงือกก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างรวดเร็ว
ท่านพี่เพคะ แย่แล้ว นางยักษ์กำลังมาทางนี้
พระอภัยมณีสีหน้ากังวล
โอ๊ยตายแล้ว นางยักษ์หรือ
เสียงกรีดร้องอันน่ากลัวของนางยักษ์ดังใกล้เข้ามา นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรปรากฏตัวขึ้น นางยักษ์เสียงดังกึกก้อง
ท่านพี่เพคะ ท่านกล้าดีอย่างไรมาอยู่กับพวกมนุษย์และเงือก แล้วไอ้เด็กคนนี้มันเป็นใครกัน ข้าจะจับพวกมันกินให้หมด
พระอภัยมณีหยิบปี่ขึ้นมา เป่าเพลงที่โหยหวนและเศร้าสร้อย
นางยักษ์ เจ้าอย่าได้ทำร้ายผู้ใดเลย
เสียงปี่ของพระอภัยมณีทำให้ทุกคนรู้สึกมึนงง แต่นางยักษ์กลับคลุ้มคลั่งยิ่งขึ้น แก้วหน้าม้ามองหน้าเงาะป่า
ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เงาะป่ากำหมัดแน่น
ข้าจะปกป้องทุกคนเอง
สุดสาครกระโดดขึ้นขี่ม้านิลมังกรอย่างรวดเร็ว
อย่าทำร้ายพระบิดาของข้านะ มาในมังกรไปกันเถอะ
สุดสาครขี่ม้านิลมังกรพุ่งเข้าหานางยักษ์อย่างกล้าหาญ แก้วหน้าม้าและเงาะป่าก็ช่วยกันต่อสู้กับนางยักษ์ นางเงือกพยายามช่วยพระอภัยมณีให้หนีไป แก้วหน้าม้าตะโกน
เงาะป่าจัดการเลย
เงาะป่าต่อสู้กับนางยักษ์อย่างเต็มกำลัง
ไม่มีใครทำร้ายเพื่อนของข้าได้
ทันใดนั้นฤๅษีปรากฏตัว
เธอไม่มองก็ต้องใช้เวทมนต์เป่าให้สับสนร้องไห้ครวญหาอมเพียงอมเพียงอนันตปัจจยา จะรักไม่รักก็มาถ้ามัวแต่ท่าก็ต้องเป่ากระหม่อม เทนาอปัตติยาอปัตติเทอปัตติโกอปัตติเก อนันตปัจจเยอปัตติเทนาอปัตติยาอปัตติเท อปัตติโกอปัตติเก
นางยักษ์เริ่มอ่อนแรงลงจากฤทธิ์ของปี่และพลังต่อสู้ของสุดสาคร แก้วหน้าม้า เงาะป่า และนางเงือก นางยักษ์ล้มลง
โอ๊ย ข้าแพ้แล้ว
พระอภัยมณีหยุดเป่าปี่
นางยักษ์ เจ้าจงกลับไปอยู่ในถ้ำของเจ้าเสียเถิด อย่าได้ออกมาทำร้ายผู้คนอีกเลย
นางยักษ์ค่อยๆ คลานหนีหายไป สุดสาครลงจากม้านิลมังกรวิ่งไปหาพระอภัยมณี
เย้ พระบิดาปลอดภัยแล้ว
แก้วหน้าม้าถอนหายใจโล่งอก
ฮ่า รอดตายหวุดหวิดเลย ต่อไปนี้ ป่านี้ก็จะสงบสุขแล้ว
นางเงือกว่ายเข้ามาใกล้
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยปกป้องพวกเรา
ทุกคนยืนมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข